สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมาดูวิธีการผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ หรือแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ดองครับ เริ่มต้นแล้วก็เอาพริกแกงลงไปครับผม เสร็จแล้วก็โคเลโคเลครับผม คนพริกแกงให้หอม ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ เสร็จแล้วก็หยอดน้ำล้างครกลงไปครับผม สูตรนี้เป็นสูตรโบราณนะครับ เราจะใส่น้ำให้พอดีเลยนะครับกะน้ำให้พอดีครับผม แล้วก็ปล่อยให้น้ำเดือดนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาปลาดุกนะครับ ที่หั่นไว้ครับผม ใส่ลงไปนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้เดือดนะครับ อย่าไปคนครับ อย่าเพิ่งคนนะครับ เสร็จแล้วครับผมปลาดุกเดือดแล้วสุกสัก 70% เราก็ปรุงได้นะครับผม ใส่ของแซ่บของนัวลงไปนะครับผงชูรสครับผม ตามด้วยรสดีนะครับผงปรุงรสเล็กน้อยครับผม ไม่ชอบก็บ่ต้องใส่นะครับ ให้มันโงยตบลงไปในกระทะเช่นเคยครับผม ตามด้วยน้ำตาลนะครับ เล็กน้อย ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะครับ เสร็จแล้วครับผม ตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับ สูตรนี้สูตรโบราณนะครับ รับรองว่าแซ่บเวอร์ครับผม เสร็จแล้วครับผม ใส่หน่อไม้ดองลงไปครับผม หน่อไม้ดองนี่เราต้องไปต้มก่อนนะครับ ต้มแล้วก็ล้างน้ำก่อนครับผม กันความเปรี้ยวแล้วก็กันท้องเสียนะครับ ให้มันโงยตุ๊บลงไปในกระทะเช่นเคยครับผม เสียงสูงอีกแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการโคเลโคเลเช่นเคยครับผม โคเลให้มันเข้ากันนะครับ ค่อยๆโคเลนะครับ เดี๋ยวเนื้อปลามันจะแตกแต่ปลาดุกนี่ครับเนื้อมันไม่แตกง่ายๆครับเพราะมันเหนียวนุ่มรสชาติเจ้มจนครับผม เสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้มันเดือดให้มันฟดนะครับ ฟดบัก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 พี่น้องโอ้ยหอมอีกแล้วครับผมขนาดยังไม่เสร็จนะครับ กลิ่นนี่โชยมาเตะหูดังแหมบแมบลุงเอ็กพาแซบเช่นเคยครับผมหูดังยิ่งแมบอยู่นะครับโอ้ยหอม ข้าวสวยร้อนๆนะครับ เมนูนี้รับรองว่ารสชาติเจ้มจนจับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ เราจะเด็ดหรือเราจะซอยแล้วแต่ความชอบนะครับผมส่วนลุงแอ๊กเนี่ยเด็ดนะครับ แต่จริงๆแล้วลุงแอ๊กก็ชอบซอยนะครับ ซอยทีๆครับผม เสร็จแล้วเราก็โคเลโคเลสักหน่อยนะครับ หอมจริงๆครับพี่น้องเมนูนี้ข้าวสวยร้อนๆนะครับ โอ้โหรับรองว่ารสชาติเจ้มจนเช่นเคยครับผม เมื่อรสชาติเมื่อปลาดุกสุกแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วครับผมเราก็ เคี่ยวให้มันเดือด ไปเรื่อยๆครับผมสุดท้ายท้ายสุดเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปครับผมนี่ครับขาดไม่นะครับเผ็ดร้อนแซ่บนัวครับผมใบกะเพราเป็นยานะครับ ใส่ลงไปให้มันงอยตุ๊บลงไปในกระทะเช่นเคยครับผม ใส่เยอะๆครับผม หอมหุยๆพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ทำการโคเลโคเลเช่นเคยครับผม หน่อไม้ดองนี่ถือว่าจัดจ้านนะครับ ยิ่งเครื่องแกงที่เผ็ดอยู่แล้วใส่หน่อไม้ดองลงไปใบกะเพราลงไปนี่รับรองว่าโอ้โห ขนาดพูดนังน้ำยายใหญ่เลยครับตอนนี้ ไม่รู้จะแซ่บไปถึงไหนครับผมลุงเอ็กพาแซ่บนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมผัดเผ็ดปลาดุกหรือแกงปลาดุกนะครับใส่หน่อไม้ดองครับผม สูตรนี้สูตรโบราณนะครับ น่ากินเชียวครับผมหอมหุยๆครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมทุกคนทุกท่านครับผมมากินข้าวกับลุงเอ็กพาแซ่บนะครับ